สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้พี่น้อง ว้ามื้อนี้สิพาไปเที่ยว ทุกคนมื้อนี้สิพาไปเที่ยวอุโมงค์เนาะลึก30เมตรนะคะ ทุกคน อุโมงค์อยู่สามย่านมิตรทาวน์เนาะพี่น้องตอนนี้น้ำอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า MRT ศาลาแดงนะคะ ทุกคน อ๋อบ่ผิดบ่ผิดพี่น้องอยู่สีลม นี่ตามป้ายเลยเนาะ มื้อนี้เราสิพาพี่น้องไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งอุโมงค์เนาะพี่น้องเนาะ อุโมงค์ใต้ดินลึก30เมตร ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ไปเบิ่งไปชมนำกันว่าหน้าตาจะเป็นแบบใดนะคะทุกคน นี่ รถ MRT มาแล้ว คนก็บ่หลายปานใดเนาะ สามย่าน
สถานีต่อไป สถานีสามย่าน ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station สามย่าน Train doors open on the left. สถานีสามย่าน สามย่าน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สามย่าน Station. Please mind the gap between train and platform.
ทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วเนาะ รถไฟฟ้า MRT สามย่านนะคะทุกคน สามย่านเดี๋ยวไป ดูแบบลึกมากเลย ที่หัวลำโพงไม่ลึกขนาดนี้นะ โอ้แบบลึกมากเลย เป็นรถไฟฟ้าข้างล่างแล้วก็มีชั้นนี้อีกสองชั้น สุดย ดทุกคนนะคะ เช่ารถเมื่อกี้ วัดหัวลำโพง เรือลงต้นพอเราเดินลงมาจาก รถไฟฟ้าใช่ไหมทุกคนเราก็เดินตรงมาทางนี้นะคะ ตรงมาทางนี้แล้วก็มาทะลุกัน ถามรปภ.เขาบอกว่าทะลุถึงอุโมงค์ ได้ โอเคพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่า จะเป็นแบบใดเนาะทุกคน จะสวยงามส่ำใด เบิ่งมาชมนำกันเลยทุกคน ไปดูด้วยกันเลยนะคะ อุ้ยไฟงามแฮง ก็จะเอิ่นป่าเอียงเลยนะ เนี่ย งามไหม นี่ทุกคนเชื่อมกันได้เนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูด้วยกันนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าหายใจไม่ค่อยออก <laughs> ทุกคน นะมาเบิ่งนำกันพี่น้องนะคะจะเป็นแบบใด เราเห็นแวบๆพี่น้อง มองไปรู้สึกว่าสวยมากเลยอะ <laughs> ว่าอยากให้เบิ่งเลยพี่น้อง แต่ว่าต้องมาเบิ่งนำกัน แล้วก็ข้างล่างเขาก็แบบตกแต่งแบบสวยมากเลยทุกคน กำแพงใช่ไหมเขาเรียกกำแพง มาถึงแล้ว เนี่ยค่ะทุกคนเราได้มาแล้วนะคะ อุโมงค์ใต้ดินนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากเลยทุกคนดูสิ โอ้แบบอันนี้เป็นไฟ ป้ายไฟอย่างดีเลยนะคะ สวยงามมาก เลย แล้วคนก็แบบเดินอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อทุกคนได้มาแล้วนะคะ สวยงามจริงๆ แม่บ้านก็จะทำความสะอาด ทุกวันแน่เลยทุกคนดูสังเกตแม่บ้านจะเช็ดจะ ปัดทุกวันเลยนะ ดูสิ ว้าวทุกคน สวยจริงๆนะคะ ด้านบนก็จะมีไฟนะคะ เนี่ยแล้วก็อันเนี้ย อันนี้คือน่าจะเป็นปีที่สร้างใช่ไหมทุกคน นี่ ปีที่สร้างก็คือวันที่ 9 เดือน 7 ปี 2018 โอ้ อันนี้ก็เป็นแบบ กำแพงอย่างดีเลยพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นปีที่สร้างอุโมงค์เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวน้ำจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้ นี่เขาเจ้าก็จะเขียนไว้เป็นสัญลักษณ์เลยพี่น้อง โอ้ สวยงามจริงๆนะคะทุกคน แล้วก็เนี่ยข้างบนก็จะมีไฟ อะไรแบบนี้อย่างดีเลยนะคะ นี่พี่น้อง น็อตบักใหญ่ๆหนึ่ง เบิ่งดู น็อตอะไรเนี่ย ขันออกไม่ได้เลย ทุกคน บอกเลยว่าสวยมากเลยทุกคน แล้วก็ เขาจะทำไฟอะไรแบบเนี้ย สวยมาก มาดูด้วยกันเลย สวย งามพี่น้อง แต่มาแล้วบอกเลยว่างามอีหลี แล้วก็ รู้สึกว่า ข้างในก็เย็นๆเด้ เขาเจ้าน่าจะมีแอร์เนาะพี่น้อง บ่ได้ร้อนเลย แบบอากาศดีเนาะ อากาศเย็น หายใจก็โอเค โอ้ ตรงนี้อะไร เนี่ย เขาเจ้าก็วาดอย่างนี้เลยนะคะทุกคน สอง สามย่าน ใครๆก็ต้องมานะ ต้องมาถ่ายรูปอะไรแบบนี้ ทุกคน น้ำก็ได้ถาม คนไทยไปเนาะว่า ความยาวนี่แต่หม่องพู้นนะพี่น้อง ไปสุดพู้นเท่าใด เขาเจ้าบอกว่า 300 เมตร แล้วก็ความกว้างก็น่าจะประมาณ 7 เมตรพี่น้อง แล้วก็ความลึก 30 เมตรเนาะ ตั้งแต่ไอ้ ข้างล่าง ไอ้ตรงนี้ถึงข้างบน น่าจะ 30 เมตรเนาะ เพราะว่าขึ้นไปอีกมันจะเป็นพื้นดินเด้พี่น้อง ขึ้นไปเทิงๆก็จะเป็นดินเนาะ นี่ก็ดิน ขึ้นไปก็เป็นดิน ตอนนี้ก็ เวลาก็ประมาณ 3 โมงกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ คนก็กำลังจะเลิกงานเลิกโรงเรียนนะ ถ้าเป็นนักเรียนก็ได้ ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง สวยมากเลย ตอนเย็นๆ น้ำคิดว่าคนน่าจะเยอะทุกคน เพราะว่า เลิกงาน เลิกงาน คนก็จะเดินเยอะ แล้วก็ทางที่ขึ้นไปค่ะทุกคน เชื่อมต่อกับห้างสามย่านมิตรทาวน์ได้นะคะ คือเชื่อมกันแบบ คือบอกเลยว่าถ้าเดินทางมาไม่ยากเลยทุกคน เรานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมา เรามาลงที่สถานีสามย่านก็จะเห็นเลย นี่ทุกคน คือสามารถเชื่อมกับห้างได้เนาะ แล้วก็เขาจะแต่งแบบสวยมากเลย บันดงบันไดอะ สีรุ้งอะทุกคน บอกเลยต้องมานะ บันไดเลื่อนก็ได้ ถ้าเราจะขึ้นทางบันไดเลื่อนก็ได้ เราจะเดินขึ้นก็ได้เนาะ คือมีหลายทางให้เลือก จะเดินหรือว่าจะขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้ สวยมากเลยทุกคน เขาแต่งสวยมากเลย ไป ขึ้นไปดูกัน สวยพี่น้อง สวยก็จะงาม นี่ เชื่อมต่อกับห้างเนาะทุกคน นี่มาฮอดห้าง เจอห้างอีกแล้วพี่น้องเนาะ เราขึ้นมาชั้นนี้ ทะลุข้างหน้าได้ทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ เราขึ้นมาชั้นนี้ ทะลุบนดินได้ค่ะทุกคน นี่ ข้างหน้า ข้างหน้าสามย่านมิตรทาวน์ นี่ อ๋อ เรามาทะลุถึงด้านหน้าได้ค่ะทุกคน เราขึ้นบันไดเลื่อนมาเนาะ นี่ นี่ นี่พี่น้อง สวยงามมากเลย นี่เย็นมากเลย แล้วก็แอร์แบบเย็นมากเลยทุกคน เข้ามาตรงนี้นะคะ ว้าว นี่ นี่ บรรยากาศสวยงามค่ะ ว้าว เขาแต่งสวยมากเลยทุกคน ดูนะ เป็นลูกโป่งลอยฟ้าน่ะ อ่ะ วัดอะไรคะ วัดหัวลำโพง ว้าว ของพี่น้อง คน ขึ้นมาจะมีร้านกาแฟเนาะพี่น้องเนาะ นี่ สวยมากเลยทุกคน ดูสิ จะมีต้นไม้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศข้างบนกัน โอ้ พี่น้อง เฮ้ย บรรยากาศดีแฮง โอ้ สวยงามมากเลยทุกคน พี่น้อง ว้าว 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 มุมนี้งามพี่น้องเอ้ย นี่เรามองลงไปเราจะเห็นวัดหัวลำโพง แล้วก็เห็นทางลงทางด่วนอะไรแบบนี้นะคะ ป๊าดทิโธ่ ป๊าด พี่น้อง ตอนค่ำๆ นี่ บรรยากาศน่าจะดีแฮงพี่น้อง อยู่นี่เนาะ อันนั้นเป็นตึกไอ้ดงกลมๆ หาอยู่อันนั้น อยู่บางรัก โอ้ พี่น้อง สวยงามมากเลยทุกคน นี่ เห็นบ่ตึกไอ้มหานครนะพี่น้อง อยู่สาทรเนาะ สูง อันนั้นก็เป็นวัดหัวลำโพงนะคะทุกคน ป๊าดโธ่ ชั้น 4 ของห้างสามย่านมิตรทาวน์ คือมุมนี้อะ ถ้าใครมาสามย่านมิตรทาวน์ก็แนะนำให้ขึ้นมาตรงนี้ได้นะคะทุกคน ชั้น 4 เนาะ จะมีโซนที่แบบว่าให้นั่งเล่น แล้วก็ให้แบบเราขึ้นมาถ่ายรูป มาเช็คอิน แบบมาถ่ายวิวแบบสวยๆ ข้างบนได้นะคะทุกคน เรามองไปรอบๆ เราก็จะเห็นตึกแบบสวยงามมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็มองไปข้างล่างก็จะเห็นแบบวัดนะคะ วัดหัวลำโพงเนาะทุกคน ตอนนี้ก็แบบลมดี แนะนำให้มาช่วงประมาณ 4-5 โมง ถ้ามาช่วงบ่ายก็จะแบบอากาศร้อนหั้นนะทุกคนเนาะ และกะมื้อนี้กะเป็นอีกมื้อหนึ่งที่บอกเลยว่ารู้สึกแบบดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาตาม เอาแล้วเนาะทุกคน ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງອຸໂມງລຶກ 30 เมตรที่กลางใจກຸງເທບມະຫານະຄອນ ແລ້ວກໍພາພີ່ນ້ອງມາຊົມວິວທີ່ຊັ້ນ 4 ຂອງຕຶກສາມຍ່ານມິດທາວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางกลับแล้วทุกคนเอ้ย ບອກເລີຍວ່າຄລິບນີ້ຮູ້ສຶກວ່າຕົວເອງບໍ່ຄ່ອຍສົດໃສປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຂໍໂທດນຳຫຼາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບນີ້ນ້ຳອາດຈະໜ້າຕາບໍ່ຄ່ອຍແຮັບປີປານໃດພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່ານ້ຳຮູ້ສຶກເພຍໆພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ້າຍໆຄືຈະບໍ່ສະບາຍນີ້ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ. ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ຳຊິຂໍຝາກເອົາໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີ້. ຂອບຄຸນທຸກຄົນຫຼາຍໆເນາະທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ.